แต่เดี๋ยวรอดูแล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่าบิ๊กโจ๊กก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะ
ครับ
เดี๋ยวออกจากเรื่องของกำนันนกกันสักครู่หนึ่งเพราะว่ามีอีกเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ก็คือฮาเหมือนกันจู่ๆคุณพิธาประกาศลาออกค่ะ คุณพิธาประกาศลาออกทั้งที่ตัวเองก็เข้าสภาไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้และนี่เพิ่งจะได้ตำแหน่งผู้ทรงอิทธิพลอันดับ1ใน100ของโลกนะแล้วลาออกไปไหนอะคุณผู้ชมติดตามช่วงหน้าค่ะ
ภาคแล้วก็จุลภาคไม่ต้องห่วงผมนะครับห่วงประชาชนห่วงบ้านเมืองห่วงประเทศดีกว่าพอมาเป็นเรื่องของส่วนตัวเนี่ย
ไทยเด็ดทุกมือคือที่มาของสัญลักษณ์การันตีเพื่อความสุขของชุมชนจนถึงมือคุณและกำลังขยายออกไปสู่ PTT Station ทั่วประเทศ ไทยเด็ดพื้นที่ของเด็ดของคนไทย
ใหม่ดอยคำไอซ์ป๊อป แช่ freeze ฉีกแล้วป๊อปขายที่ชั้นน้ำผลไม้นะ freeze ความสุขป๊อปความสดชื่นไอซ์ป๊อป
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power Yes Nissan
อยากทำสิ่งที่รักต้องใส่ใจตัวเอง และเสริมด้วย Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี HMB พร้อมโปรตีนคุณภาพดี และสารอาหารที่หลากหลาย ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
เลิกงานแต่งานยังตามไม่เลิก สูตรใหม่พีจอย ได้เวลาปล่อยอารมณ์กับบิสกิตแท่งกรอบ สอดไส้ครีมรสเบลเยียนช็อกโกแลต เนียนนุ่ม สูตรใหม่พีจอย
สูตรใหม่ Nescafe Espresso Roast ซองเขียว
เข้มพร้อมบวก
เข้มโรบัสต้าบวกหอมอาราบิก้า บวกเป็นเอสเปรสโซ่เข้มๆบวกกลมกล่อมนม บวกชงง่าย บวกฟินกว่าเดิม Nescafe Espresso Roast สูตรใหม่
พร้อมบวกสักซองไหมครับ
วันนี้มาเข้าฉากกิน แต่ไม่ต้องกินจริงนะครับ
ต้องค่ะผู้กำกับอยากให้สมจริง
Action
กินแบบนี้อาจทำให้ท้องอืด
ใช้อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาอีโน
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว แต่นมสูตรเดียวที่กี้มั่นใจ Hi QUHT สูตร DHA สูงขึ้น และ Gross LC 2 เท่า ต่อด้วยสูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เมื่อก่อนเคยคิดนะครับว่าใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ยปากก็สะอาดทั้งนั้น แต่ผมเพิ่งมารู้นะครับว่าปากสะอาดจริง ๆ เป็นยังไง ก็ตอนที่ใช้เทพไทยนี่แหละครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืม คุ้มจริง ๆ ครับ
เปิดได้สวยมากครับ เลี้ยงผ่านผู้รักษาประตูไปแล้ว
กำลังพลาดจังหวะสำคัญนี้เพราะพริงเกิลหรือเปล่า ก็มันอร่อยเวอร์หยุดไม่อยู่จริงๆ
ทริปในฝัน
ไปกันอีกแล้ว เปิด GPS ก่อน
เปิดสิ ศึกษาทางมาแล้ว
เฮ้ยซ้ายสิ
ขวา งงเหรอ เดี๋ยวพาไปเซ็นทรัลซิลเวอร์50 plus ไปกัน ตามมาแล้ว ถึงแล้ว
กาเปล่า
กล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย 50 ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัลซิลเวอร์50 plus
อย่าพึ่งมาช็อปที่ Shopee สิ ถูกชัวร์โหถูกจริง แต่อยากได้หมดนี้เลยอะมีโค้ดลดเพิ่ม 50%ส่งฟรีด้วยนะ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ มีครบถูกชัวร์ซื้อเลยที่
ชมอยากให้เขามีพัฒนาการที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อเป็นรากฐานที่ดีในอนาคต ตั้งแต่เด็กชมเสริมโภชนาการให้เขาด้วย Enfagrow A+ ที่มี MFGM ชมมั่นใจ Enfagrow A+
วันนี้แกงจืดถ้วยเดิมจะไม่เหมือนเดิม ด้วยรสดีซุปก้อน
เข้มข้นหมูคูณสอง หมูคูณสองฮะ เข้มข้นหมูคูณสอง หวานหอมหมูคูณสองคำแรกก็ติดใจ เข้มข้นหมูคูณสองผสมผสานส่วนเอียวเล้งและคาตัง
ก้อนนี้ต้องมีติดครัว ใหม่รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต CNE ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน แม้อายุมากขึ้น ชีวิตก็มีความสุขเสริมด้วย Ensure Gold ที่มี HMB แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปาปริก้าสไปซี่ราเมง หอมกลิ่นซุปราเมงเข้มข้นปาปริก้าสไปซี่ราเมง
กลายเป็นเรื่องสะเทือนวงการการเมืองไปเลยนะครับ เมื่อวานนี้หลังจากที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ออกมาประกาศลาออกจากการทำหน้าที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลฮะแล้วก็บอกว่าเหตุผลในการลาออกครั้งนี้เนี่ยคือต้องการจะเปิดทางให้มีการเลือกสสในพรรคนะครับกลับขึ้นมาเป็นหัวหน้าคนใหม่ โดยจะมีการจัดประชุมนะครับเพื่อจะเลือกหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่เร็วๆนี้ครับ
ส่วนรวม มากกว่าส่วนตัวก็น่าจะเป็นสำนึกของนักการเมืองนะครับผมหมายความว่าในเรื่องของส่วนรวมเนี่ยในบริบทการเมืองณปัจจุบันเนี่ยฝ่ายค้าน